ครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ที่สวนสรร หรรษากันนะครับ วันนี้เราก็จะมีทริป ไปปั่นจักรยานกันดีครับ วันนี้จะมีเพื่อนๆแถวๆใกล้ๆสวนเราจะไปปั่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะปั่นกันไปแถวไหนนะครับวันนี้ ครับวันนี้เราก็จะไปปั่นจักรยานกันครับเช้านี้ ก็ มี ตาโต้งครับตาโต้ง จะไปปั่นกับเราด้วยครับวันนี้ จริงนัดหน่อยอีกหน่อยติด เรื่องฉุกเฉินหน่อยเลยไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปกับตาโต้งกัน ครับตาโต้งครับ ปั่นกับเราครับวันนี้ ไงตา สบายเลยฮะ
สบายสบาย ไม่เคยมาเลยนี่
นี่แหละครับทริปแรกได้มาปั่นจักรยานมาเลยตา ครับตาโต้งวันนี้ปั่นหนุ่มเลย ทริปแรกเลยปั่นจักรยานมาถึงกิวลมเนี่ยตาบอก ครับเราก็ปั่นกับตาโต้งมาถึงเขื่อนกิวลมแล้วนะครับวันนี้ก็จะกลับกันแล้ว เราก็จะกลับไปสวนสันกันนะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับ
เรียนจักรยาน
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
นะครับตา
โอเค ใช่
ก็ กำลังปั่นกลับสวนสันกับตาโต้งวันนี้ ตาโต้งก็สบายเลยครับนี่ทริปแรก ปั่นมาถึงเขื่อนกิวลมเป็นไงครับตา สบายเนาะ
สบาย
เหมือนหนุ่มขึ้นอีกหลายปี
ตอนนี้อายุ28
อายุ28เลย
เออ
โอ้สุดยอดใช่ไหมครับ ปั่นจักรยานนี่มันได้อะไรหลายอย่าง นะครับ นี่ทริปแรกของตาเลยนะครับ
ไม่หัดปั่น
ไม่หัดปั่นนะครับนี่ ไปเรื่อยๆครับ ครับตาสนุกสนานครับนี่ตา ปั่นจักรยาน ในช่วงหลายปีครับ หนุ่มขึ้นเลยครับปั่นจักรยานแล้ว เราก็ปั่นกันไปเรื่อยๆ แต่แข็งแรงก็ตอนมาปั่นจักรยานนี่ตาเขา ก็ดีขึ้นนะเพราะของเก่าจะปวดนะครับตอนนี้ไม่ปวด
อุบัติเหตุ
ปั่นจักรยานมาครับผ่านที่เขากำลังพ่นข้าวครับ สีข้าวกัน ก็ปั่นไปเรื่อยครับชิวคุยกันไปเรื่อยๆ ปั่นมาจะกลับถึงสวนสรรแล้วครับวันนี้ที่ ปั่นกับตาโต้ง <laughs> ชวนตาโต้งปั่นครับวันนี้30 กว่าโล ยังไงครับตาวันนี้ทริปเราทริปแรก
ครับ ประทับใจมากครับ
ครับใจมากนี่ สุด
ทำให้รู้สมรรถนะตัวเอง บางครั้งเราคิดว่าใจเราสู้แต่ว่าร่างกายเราไม่ไหวนะยอมรับ
ๆครับ เหมือนได้กลับมาหนุ่มอีกครั้งเลยครับพอจับขึ้นจักรยานนี่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราวางแผนกันใหม่ตา
ครับ
เนาะ อาทิตย์นี้ถือว่าโอ้โห
กางเกงนี่ต้องซื้อเป็นอันดับแรกครับเจ็บก้น
ใช่ใช่ตาไม่ต้องห่วง
ขานี่ยังไหวอยู่
เดี๋ยวผมให้ยืมจักรยานปั่นไปก่อนสบาย
ก้น
จักรยานนี่ยังไม่ต้องลงทุนชุดก่อน ตาทริปเราวันนี้
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ
ครับ เนาะปั่นจักรยานกันจากสวนสรรไปกิ่วลมครับทริปแรกของตาโต้งเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการปั่นนะตาเนาะ
อ่าครับเยี่ยมเลย
เดี๋ยวทริปหน้าเราเตรียมตัวกันพร้อมกว่านี้
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณตามากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับตาครับ
ครับ